Hollywood Game Night Thailand ยาสีฟันซิสเทม มา Ultra Care and Protect เอเซนต์ซอฟพลัสผลิตภัณฑ์ซักผ้าผสมสารปรับผ้านุ่ม
กลับมาแล้วครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์6โมง20 นาทีทางช่อง 3 HD ของเราเนี่ยฮะ ถามคุณเชียร์ก่อนครับ ได้เจอเพื่อนซี้เพื่อนเก่า
ค่ะ
เมาส์หน่อยครับว่าพวกนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
ทุกอย่าง
ดีดีดีไม่เปลี่ยนแปลง
ดีเหมือนเดิม
เฮียเป็นเฮียที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย เมื่อกี้แบบปกติถ้าเข้าแบบถ้าเป็นแบบมีนหรือเป็นพี่เอกเนี่ยเขาคงจะเต้นน่ารักน่ารัก
น่ารัก
แล้วพี่พัดคุณเต้นยังไงคะ เซิร์ฟ
เซิง
กาย
เขาทางนั้นอยู่
ไก่อะตั้งไก่อะไรอย่างเงี้ย
นะกี่ปีเนี่ยที่คบกันมากี่ปีแล้วเพื่อนซีแต่ละคนเนี่ย
20
20 อัพ
นี่คือคบกันตั้งแต่ก่อนพี่เข้าวงการอีกเหรอ ไม่ได้ น้องก็ไม่รู้
น้องวิลลี่นี่เห็นอย่างนี้เป็นคนมีตำแหน่งกันหมดนะคะนี่ Dutchy Girl นะ
ได้ที่สองนะครับผม ผมชนะป้อยปานวาดนะครับผม
ไอ้บ้าจริงเหรอณยุคนั้นเขาสวยจริง
ยุคนั้น
ก็พี่เป็นกรรมการไง
เดี๋ยวพี่วิลลี่เป็นกรรมการ
ใช่
กรรมการ
พี่เป็นกรรม
กับพี่อ้อม
ใช่
ใช่
ช่วงนั้นตาบอดข้างหนึ่งช่วงนั้นตาบอดข้างหนึ่ง
ก่อน
อ่ะมาอยู่ที่สวนหลังบ้านของผมแล้วถ้าพร้อมนะครับตอบถูกนะครับหาให้เจอครับว่าคำตอบอยู่กับใครนะครับเพราะมันยิงบอลมาแล้วต้องรับให้ได้ยิงปั๊บรับบอล เรา มันจะเป็นหมวดภาพยนตร์ไทยตำนานที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อต่างๆเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าแต่ละคนได้เรื่องอะไรกันบ้างเริ่มที่คุณเชียร์ก่อนเลย
นะ
ของคุณเชียร์คือพี่มากพระโขนง
อุ้ย
ของน้ำคือ สับปะเหร่อ ของ feawfoaw คือนาคีสอง
เฮ้ย
เฮ้ยเหมาะ
เฮ้ย
เหมาะเลย
แล้วของคุณคือร่างทรงผมให้คำใบ้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บคุณตะโกนกันได้เลยว่าอันนี้มันจะเป็นคำใบ้คล้ายๆกับใครรักกับใครใครเล่นอะไรกับใคร
ค่ะ
รับได้ปุ๊บได้คะแนนทันที
ครับผม
พร้อมแล้วเริ่มครับภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากในตำนานเก็บลูกมะนาว
เฮ้ยพี่มาก
นั่ง
เฮ้ย
อะไรเชีย
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นความเชื่อในเรื่องพญานาค
พญานาคพญานาค
นาทีสองนาทีสองนาทีสอง
เพียงเพียง เพียง เพียง
ภาพยนตร์เรื่องนี้นางเอกถูกผีสิง
ผีสิง
ร่างทรงร่างทรง
ร่างทรงร่างทรง
ถูก
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาคแยกของไทยบ้านเดอะซีรีส์
ผม
สับปะเลอ
สับปะเลอ
โคตรเก่งอ่ะ
โอ้โหสไลด์
ดีนะผมลื่นไม่งั้นรับไม่ได้นะเนี่ย
ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้สูงสุดถึง 1,000 ล้าน ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาคต่อจากละคร มีละครแล้วค่อยมีหนัง
นาคีนาคีนาคี
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกอกหักแล้วหนีไปบวช
ไอ้วะ
เอ้าได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉาก 18 บวก
ล้างสอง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 
ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับโดยพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง
นาคีนาคี
โอ้โห ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีพระเอก
ไม่มีพระเอกร่างทรงร่างทรงว่าร่างทรงร่างทรงร่างทรงพี่ร่างทรงพี่
โอ้โห ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากนางเอกห้อยหัวจากคาน
ดิฉัน
นางนาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกชื่อเสียง
ผมนี่ผมเนี่ย
น้ำน้ำน้ำ
สอนแหยง
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกเป็นตำรวจ
นาคีนาคีนาคี
โคตรเยอะเลยอะ
นาคีโอ้โหนาคีนาคี
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังโอ้โห จบเกม
ยอดเอาเลย
นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นเกมเกมนี้แล้วตอบถูกทุกข้อ นี่คือคะแนนเต็มนะเนี่ยไม่มีลูกบอลอันไหนที่คุณรับไม่ได้เลยนะบอกให้
กวาดหมดเลย
เราไปดูภาพสโลตอนสไลด์ครับ
ไม่ได้สไลด์ผมจะหลุดขอบไอ้ย่าเชียว
อ๋อสนุกตรงนี้แล้วไปรับได้ตรงนั้น
เราเท่แล้วเราเท่แล้ว
แล้วตะกี้เสียบเข้าไปพอดีเป๊ะ
เขาโก
โอ้โหสวยมากอ่ะ
คะแนนที่ได้กันไปนะครับจากหมวดภาพยนตร์ไทยตำนานและความเชื่อรวมแล้วตอนนี้ได้ไป13ข้อนะครับรวมเป็น51คะแนน พวกเขาบอกว่าเด็กๆเปลี่ยนทีม และหมวดของ
กัปตันฮะกัปตันดูแลแขกนิดนึงดูแลแขกหน่อย น้องก็ขอถ่ายรูป
แก้วเมื่อกี้จินตนาการแก้วต่อไปเริ่มนะครับ
พี่เก่งนะพี่เก่งไหม
แก้วนี้เขาแบบว่าสนับสนุนสานความสัมพันธ์
เอาเข้ารายการแล้วว้ายตายแล้วครับตายแล้ว
เขาต้องปล่อยเขาเล่นนานๆเขาได้ออกมาจากฟาร์มสักทีหนึ่ง <laughs> เขาสนุกอะไรก็ปล่อยเขาไปหมวดหมู่ของพวกคุณคือภาพยนตร์คนล่าฝันแอบดูเลยคนล่าฝันมีเรื่องอะไรบ้างของมีนคือ Top Secret วัยรุ่นพันล้าน นี่เรารู้ว่าใครเล่น อันนี้ซักซีดห่วยขั้นเทพ ของเอ๋คือแสบสนิทสิทธิ์ใส่หน้า ของเล็กกี้คือสตรีเหล็กครับ เรื่องราวการใบ้ก็เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ทั้ง4เรื่องนี้พร้อมนะเตรียมตัว เริ่มครับภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของนักกีฬาวอลเลย์บอล
สตรีเหล็ก
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักมวย
แสบสนิทแสบสนิท
ภาพยนตร์เรื่องนี้ตีแผ่แก๊งนักเรียนสายร็อก
สักซีสักซีสักซีสัก
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกทอดสาหร่ายขาย
ของผม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ตัวละครนำเป็นแก๊ง LGBTQIA+
แสบสนิท
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกชื่อเป็ด
อะไรอะตีนปะใครอะ
ซักซีดครับซักซีด
เดี๋ยวโทษนะฝั่งนี้จะแสบสนิทอะไรนักหนาชอบเล่นชอบดูเหรอ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เขียนบทโดยพิงลำพะเพิง
ไม่รู้
ได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีผู้กำกับชื่อดังเปียกโปสเตอร์ร่วมแสดง
เอาโยนมารับก็ได้
ได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากสักยันต์ในตำนาน
แสบ
แสบสนิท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 
อันนี้ถูกแล้ว
เอาได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีหลายภาค
แสบสนิทแสบสนิท
สตรีเล็ก หรือเปล่า
เอาได้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเพลงประกอบชื่อเพลงทุ่มอยู่ในใจ
แสบสนิทแสบสนิทแสบสนิท
เอาได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากชีวิตต๊อบ อิทธิพัฒน์
ของผม ว้าว
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
แสบสนิท
แสบสนิทแสบสนิทแสบสนิท ได้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีติ๊กเจษฎาพรเล่นเป็นพระเอก
สตรีเล็ก
ภาพยนตร์เรื่องนี้พระเอกเคยติดเกมออนไลน์ หมดเวลา ตอนนี้พูดตรงพี่เดินไม่ได้พี่แสบไปหมดเลย แสบสนิทแสบสนิทแสบสนิท
แสบสนิท
แสบสนิทนะ
แสบตลอดเลยอ่ะ
ไม่ต้องสงสัยเขาได้13เราได้12 นิดเดียวเอง คะแนนเราตามอยู่แค่ 45 ต่อ 51 เท่านั้นนะครับ และเกมที่เลือกมาตัดสินว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตเกมสุดท้ายข้อละ 5 คะแนน
แสบสนิท
แสบสนิทแสบสนิท มันจะเล่นเกมที่มันแบบว่าต้องบอกเพื่อนให้ตอบคำตอบบนหัวของเราให้ได้ นั่นคือใบหัวต่อท้ายเข้าบ้าน
เกมยิงปั๊บรับบอลนี่ก็ถือว่ายากนะครับเพราะเขาจะมีชื่อหนังให้ชื่อหนังแต่ละคนเขาเอ่ยชื่อนักแสดงหรือเอ่ยชื่อเกี่ยวกับหนังเราก็ต้องวิ่งไปรับได้เราก็ได้คะแนนต้องขอบคุณคุณน้ำระพีพัฒน์ครับที่สไลด์ลูกนั้นแบบโอ้สุดยอดอย่างกับนักบอลมืออาชีพสไลด์ไปรับลูกบอลลูกนั้นได้ยังไงทุกคนอึ้งกันทั้งสตูครับแต่เขาทำได้ครับน้ำระพีพัฒน์